เอาล่ะนะทุกคนก็ในความตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่นายเอกก็ไปชนกับไอ้หนุ่มผมส้มคนนั้นเข้าอะเนาะไอ้นายเอกเนี่ยก็เลยแบบเออเหมือนขอโทษอะเพราะว่าโทรศัพท์ของไอ้หนุ่มผมส้มคนนั้นก็ตกด้วยไอ้หนุ่มผมส้มเนี่ยก็แบบเออลุกลี้ลุกลนรีบร้อนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็รีบเดินจากไปเลยนายเอกก็แบบเออแอบเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าโทรศัพท์เขาก็ตกด้วยสิแต่ว่าช่างมันเถอะคงจะไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง นายเอกของเราเนี่ยก็มาทำงานเนาะ หลังจากทำงานเสร็จเดี๋ยวก็แอบคิดถึงลูกเพราะว่าเป็นห่วงว่าลูกจะเป็นยังไงบ้างอเล็กซ์หรือว่าซาซ่าจะดูแลดีหรือเปล่านะน้ำตาเนี่ยก็แอบไหลรินเพราะว่าตนก็เป็นห่วงลูกจริงๆ ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่อเล็กซ์เนาะที่ตอนนี้ก็ดูแลเด็กอเล็กซ์คือดูแลเด็กไม่ได้เลยแล้วลูกเนี่ยเวลาอยู่กับอเล็กซ์จะร้องไห้หนักมากๆแต่มันยังโชคดีที่อีอเล็กซ์มันก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายเด็กเนาะมันทำร้ายร่างกายตัวเองเวอร์ทุกคนมันกัดแขนตัวเองเลยนะเวลาแบบเด็กร้องไห้หรือว่าเวลาแบบเจอความงี่เง่าของเด็กอะอยู่ใกล้ๆแต่มันก็ไม่ได้อยากทำร้ายเด็กอะแต่มันทำร้ายตัวเองอะซึ่งพี่เลี้ยงเด็กที่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าวะอะไรแบบเนี้ยทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ด้วยพี่เลี้ยงเด็กก็แอบกลัวๆช็อกๆเหมือนกันวันนี้เนี่ยพี่เลี้ยงเด็กก็เหมือนกับว่าแบบเออมายืนกลัวหน้าหน้าห้องเออซาซ่าที่เดินเข้ามาเดี๋ยวเราเห็นก็แบบเออถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรอพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยคุณอเล็กทำร้ายร่างกายตัวเองตอนที่กอดลูกฉันรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยค่ะฉันรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากๆซาซ่าที่ดีนะก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกนะเนี่ยน่าจะดีมากๆแล้วล่ะเอาเป็นว่าคุณไม่ต้องวิตกกังวลไปมากหรอกนะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะซาซ่ามันรู้ไงว่าอีพระเอกถ้ามันแบบรู้สึกว่าอยากจะทำร้ายใครมันจะทำร้ายไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่อยากทำร้ายแกแปลว่าอาจจะเป็นเรื่องดีเออซาซ่ามันก็พูดอย่างนั้นนะเนาะ ซาซ่าเนี่ยก็มาหาพระเอกว่าเออทุกอย่างโอเคใช่ไหม พระเอกมันก็แบบเออก็โอเคนะแต่หน้าตาของพระเอกก็คือดูโทรมมากๆเลยคือเหมือนมันอดหลับอดนอนแล้วก็เป็นโรคอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ภาพเรื่องก็ตัดไปที่ไปนายเอกของเราอ่ะตอนนี้ก็กำลังนั่งทำงานอยู่ที่สตาร์บัคแหละก็ไม่เชิงว่าสตาร์บัคหรอกก็ร้านกาแฟนายเอกก็ดูเหมือนกับว่าจะได้งานพิเศษเนาะทำไปด้วยเรียนไปด้วยนั่นเองซึ่งในระหว่างทำเนี่ยนายเอกก็ได้เจอกับไอ้หนุ่มผมส้มคนนั้นอีกแล้วหนุ่มผมส้มคนนั้นเนี่ยก็เข้ามาหานายเอกแล้วก็ทักทายว่าเมื่อวานเราก็เจอกันใช่ไหมนายเอกเนี่ยก็เลยแบบอ๋อคุณนั่นเองคุณมาทำอะไรหรอหนุ่มส้มก็บอกว่าตนมาสั่งกาแฟร้านนี้ตลอดเลยเพิ่งจะมาทำงานที่นี่หรอนายเอกเนี่ยก็ตอบไปว่าใช่แสดงว่าเราก็น่าจะได้เจอกันบ่อยๆแล้วสินะไอ้หนุ่มผมส้มเนี่ยก็ชวนนายเอกคุยแบบสารพัดสารเพเลยเนาะเป็นคนที่ friendly สุดๆนายเอกก็รู้สึกว่าเออสบายใจเวลาได้คุยกับคนนี้รู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ได้มีอะไรอ่ะไม่ได้มีอะไรไม่ได้ประสงค์ร้ายแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรในตัวเรารู้สึกว่าสบายใจดีหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็บอกให้นายเอกอ่ะเออจำชื่อของตัวไว้เนาะว่าตัวน่ะชื่อว่าคารายหลังจากวันนั้นเนี่ยไอ้คารายก็มาที่ร้านกาแฟทุกวันเลยแล้วก็จะเหมือนกับว่าแบบมาส่งสายตาให้นายเอกแล้วก็จะเหมือนชวนนายเอกคุยเจ้าของร้านหรือว่าเพื่อนบาริสต้าเนี่ยก็สังเกตเหมือนกันว่าหนุ่มคนนี้ต้องชอบนายเอกแน่ๆเลยเพราะปกติเขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะแบบ contact กับใครเลยนะนายเอกที่นี่อย่างนั้นเนี่ยก็เลยแบบเออมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอไม่น่าจะใช่หรอกมั้งผมก็ไม่ได้แบบดูดีอะไรขนาดนั้นนี่ทุกคนเนี่ยก็พากันชมนะว่าไม่ได้ดูดีเท่ากับเธอเนี่ยดูดีมากๆเลยนะเธอเนี่ยดูดีขั้นสิบเลยเออทุกคนก็พากันอวยหน้าตาของนายเอก ซึ่งในระหว่างที่นายเอกคุยเนี่ยนายเอกก็แทบจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเนี่ยกำลังโดน stalker อยู่นั่นเองเนาะไอ้หนุ่มที่กำลัง stalker นายเอกเนี่ยก็ส่งรูปไปให้กับผู้ชายที่เหมือนกับว่าจะเป็นคนสั่งไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าดีทำต่อไปเรื่อยๆแล้วอย่าให้เขารู้ตัวว่านายกำลังตามเขาอยู่ก็คือไม่รู้เลยมั้งว่าเป็นใครคือดูจากรอยสักก็รู้ว่าคืออีอเล็กซ์นั่นเองเนาะแต่อีอเล็กซ์ทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร ตอนนี้เนื้อเรื่องก็ยังเหมือนแอบงงๆจริงๆนะว่าอเล็กซ์มันต้องการอะไรกันแน่งงเวอร์ภาพเนี้ยก็ได้ตัดไปในอีกวันรุ่งขึ้นเนาะวันนี้เนี่ยอเล็กก็พาลูกอ่ะเออไปเดินเล่นพวกแม่ๆเนี่ยก็แบบเออถามเนาะว่าทำไมอุ้มลูกแบบนั้นอุ้มลูกไม่ถูกวิธีเลยเอออีพวกแม่ๆก็พากันด่าอเล็กแต่อเล็กเนี่ยก็ดูเป็นคนที่ดีขึ้นนะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาไปเลยอยู่ดีก็กลายเป็นพ่อรักเด็กอะไรประมาณเนี้ยเออ ภาพนี้ก็ได้ตัดไปที่นายเอกของเราเนาะตอนนี้เนี่ยก็ทำงานหลังจากทำงานเสร็จก็ได้มีโอกาสเจอกับคารายไอ้คารายเนี่ยวันนี้ก็ดูมาแปลกเนาะเพราะปกติก็จะแบบมาช่วงเย็นๆปุ๊บแล้วก็ไปทำงานแล้วก็กลับบ้านแต่ว่าวันเนี้ยนางมาหานายเอกช่วงเลิกงานเว้ยดูเหมือนกับว่านางก็น่าจะมีอะไรบางอย่างอยากคุยกับนายเอกมั้งไอ้คารายเนี่ยก็เลยถามกับนายเอกเนาะว่าเออทำงานเสร็จหรือยังแบบเออมีเวลาว่างไหมขอเวลาสักแบบสิบนาทีได้หรือเปล่านายเอกเนี่ยก็เลยตอบว่าได้สิมีอะไรเหรอทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะไปคุยกันเนาะ พอไปคุยกันสักพักนึงเนี่ยไอ้คารายมันก็เหมือนกับว่าจะเปิดประเด็นมันอ่ะก็บอกเนาะว่ามันอ่ะเหมือนกับเราแอบชอบนายเอกอยู่นายเอกที่นี่เนี่ยก็เป็นงงแบบเออจะแอบชอบได้ยังไงแบบเออเรายังไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นเลย คารายเนี่ยมันก็เออซึมๆไปเลยเนาะเพราะว่ามันก็รู้แล้วไงว่านายเอกคือตอนเนี้ยมันปฏิเสธแล้วเป็นที่เรียบร้อยคือมันยังไม่ได้เอามันไม่ได้อยากเอา คารายมันก็เลยแบบเออพยายามพูดว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่เราเจอกันมาเป็นเดือนกว่าๆแล้วผมอะรู้สึกแบบนั้นกับคุณจริงๆ เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้คุณยังไม่รู้สึกอะไรอะแบบอยากให้ลองพิจารณาดูก่อนได้ไหม นายเอกมันก็เลยแบบพยักหน้างึกๆอะเนาะมันก็แบบเออเดี๋ยวจะลองคิดดูแล้วกันนะ ไอ้คาราเนี่ยก็เลยกล่าวว่าจะขับรถเนี่ยไปส่งนายเอกที่อพาร์ตเมนต์อะเนาะ ในระหว่างที่อยู่ในรถเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็แบบ feel feel จู๋จีกันอะแบบหยอกๆคารายมันเป็นคน friendly อยู่แล้วอะมันสามารถดึงเชิงให้ไปแบบในทางที่มันเป็นแบบโรแมนติกได้อยู่แล้วไงนายเอกก็ดูเล่นด้วยอะมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยดูเหมือนกับว่ากำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปในอีกเลเวลหนึ่งเพราะตอนนี้นายเอกก็รู้แล้วว่าคารายไม่ได้มองนายเอกเป็นเพื่อนไงแต่ว่าอยากได้เป็นเมีย ส่วนนายเอกก็ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะเข้าใจไหมเออก็แบบเออไหนคุณเล่นอะไรมาเดี๋ยวฉันเขาจะก็จะรับอะไรประมาณเนี้ยเออมันมีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันในอนาคตอยู่แล้วสองคนเนี้ย แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่สองคนอะที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่รู้กันเนาะสองคนอะมันมีอีกคนหนึ่งที่รู้ได้นั่นเองเนาะก็คืออีอเล็กนั่นเองอเล็กมันรู้แล้วว่าตอนเนี้ยทั้งสองคนอะเหมือนกับว่ากำลังจะสานความสัมพันธ์กันเพราะว่าอเล็กอะมันก็เรียกพวกปาปารัสซี่ให้ไปแอบถ่ายนายเอกตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ส่งข้ามประเทศมาซึ่งตอนนี้อเล็กมันก็รู้แล้วว่าตอนนี้นายเอกกำลังแบบเออกำลังแบบคบกันกุ๊กกิ๊กกับไอ้คาไลนี่ไอ้พระเอกก็คือไม่ชอบใจอย่างหนักเลย พระเอกเนี่ยมันก็เออคลุ้มคลั่งอะไรสักอย่างของมันเนาะมันก็ไปฉีดยงฉีดยาเพราะว่ามันน่าจะกำลังรัดอยู่นั่นเองด้วยแหละเออ แล้วก็เริ่มจะเข้าใจแล้วว่าทำไมไอ้พระเอกมันดูเหมือนกับว่าเออเออบ้องบ้องเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันรัดเว้ยแล้วมันไม่สามารถหาโอเมก้าคนอื่นมาเทียบแทนเออนายเอกได้นั่นเองเนาะมันก็เลยมีอาการสติแบบฟั่นฟั่นเฟืองเฟืองหน้าตาแบบแปลกๆดูโทรมๆเพราะว่ามันรัดแล้วไม่มีใครให้มันเยได้อะมันเลยเหมือนแบบเป็นบ้าๆอย่างเงี้ยมันก็ล็อกมือตัวเองแล้วก็ฉีดยาระงับการคิดการรัดของตัวเองแต่ถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้ไม่มากสุดท้ายแล้วมันก็ยังรัดอยู่คือตอนนี้ร่างกายของพระเอกอะกำลังต้องการนายเอกแบบขั้นสูงสุดไปเลยเอาเป็นว่าเรื่องเราจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามใน อี พี หน้าเนาะช่วงนี้อาจจะทำคลิปน้อยไปหน่อยแล้วก็อาจจะลงไม่ค่อยต่อเนื่องแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะพยายามลงให้ต่อเนื่องแล้วล่ะน่าจะพยายามทำได้นะเพราะว่าก็ไม่ได้ติดธุระอะไรละ เอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ย NOAH-BL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวัดดีจ้าเจอกันทุกๆสี่โมงเย็นนะทุกคน